สวัสดีค่ะ พี่บัวชื่อจริงชื่อบุญยวีค่ะ เปิดร้านกาแฟอยู่ที่หน้าวัดดอนสแกค่ะ พี่บัวก็ได้มาใช้รถ NISSAN NAVARA PRO-2X พี่บัวตั้งชื่อว่าน้องนำโชคค่ะ พอซื้อมาก็นำโชคถูกหวยเลยค่ะ พี่บัวก็ชอบพาลูกไปเที่ยว นี่น้องแม็กกี้นะคะ กล้อง 360 องศาทำให้พี่ถอยจอดได้ง่ายค่ะ มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัย บางทีน้องแม็กกี้อ่ะไปวิ่งเล่นอยู่หลังรถ พี่ถอยจอด พี่ก็เห็นน้องก่อน เพราะมันมีระบบเตือนด้วยนะคะ มีเสียงเตือนเพื่อเห็นวัตถุอยู่ข้างหลัง เยี่ยมจริงค่ะ ที่พี่มั่นใจที่สุดคือแรงประหยัดน้ำมัน เข้าโค้งแน่นเกาะติดถนน แล้วรู้สึกปลอดภัยค่ะ ความรู้สึกของพี่นะ ก็มีเรื่องความทนทานนี่แหละ แน่นอนที่สุด ก็มันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนี่ค่ะ ทนพอไหมคะ
YesNISSAN.